มาต่ออีกสักยกหนึ่ง จะรอดหรือจะร่วง จะอยู่หรือจะไป ขอ support ได้ไหม เพราะทีมคุณจะเล่นง่ายขึ้น
Choose your lane.
ถึงตาคุณแบนแล้ว
เวลาผม support นะ ผมจะไม่เอาตัวที่ต้องเลี้ยง ถ้าเล่นตัวเลี้ยงอ่ะ มันจะเป็นไอ้นี่ มันจะไม่มีผลต่อเกมสักเท่าไหร่ เพราะเราต้องเลี้ยง carry แต่ถ้าผมเอาตัวที่มีผลต่อเกมอย่างมาก เช่นเฮเลน หรือว่าตัวที่ปั่นป่วนเกมได้ดี เช่นคิกฟิกที่เข้าวงในคู่วงในได้เก่ง น่าจะดีกว่าเวลาผมจะเลือก support เพราะอย่างน้อยผมก็ไม่ต้องเลี้ยงมันจนเกิด
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เพราะถ้าเลี้ยงบ่อยอ่ะ แล้วมันตายขึ้นมา เราทำอะไรไม่ได้เลย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ไม่ใช่ผมแล้วกัน support พลิกหลัง
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อะไรวะ ในหัวก็ไม่ได้คิดอะไรไว้ด้วย มีแค่รอเดียวโผล่ขึ้นมา จะให้เลือกตัวอะไรอ่ะ เลือกเทนก็ไม่ได้ เลือกแก๊กก็ไม่ดู ก็ต้องทีเผลอตัวเนี่ยแหละ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
สตันวิหนึ่ง พอจะจบรอเลี้ยวได้เปล่าวะ เหลือกก็เหลือกช้า
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เอาเลย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
แก้ทางล้วนๆ อย่างน้อยทีมเราก็ ไม่มีอะไรจะพูด อันนี้ผมอ่านไม่ออกเลยว่าต้นเกมท้ายเกมหรืออะไร
เหลืออีก10 วินาที
มีสลิมมีฮายาเตะ วูคองเป็น fighter สลิมป่า ฮายา carry แอบน่ากลัว สลิมเกิด ไม่ฮายาก็สลิมเป็น off แต่ใครเจอสลิมอ่ะก็เล่นยากอยู่ดี ถ้าเจอสลิมตึงๆอ่ะ งานงอกเลย ถ้าปาแม่นๆนี่คือจบไฟอย่างรวดเร็ว ยิ่งปาโดนตัวสำคัญคีร่าแวลฮามอะไรงี้ จบละ ทำอะไรไม่ได้เลย ช่วยก็ไม่ได้ เพราะ skill ปลามันแค่แป๊บเดียว เก็บล้างไว้เจอมาหลอดลงหัวน่าจะดีกว่ากับไอ้วูคอง ส่วนเรื่องลอเรียวก็ ตันให้โดนฆ่าให้ทัน ตามนั้นแหละ ไม่รู้ว่าโดน nerf หรือยังเพราะเวลฮาม ถ้าปาดาวกระจาย stun น่ะลอเรียวที่แพ้มาตะก็จะโดนตันไปด้วย
ยินดีต้อนรับสู่
สักแป๊บหนึ่งมั้ง
ROV
ก็จำไม่ได้แล้ว
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผมจะเปลี่ยนชื่อคลิปดี
I miss those days when I didn't have to do a thing.
อยากจะเปลี่ยนอยู่เพราะมันดูเสลอแปลกๆจะตั้งว่า solo rank จนกว่าจะได้คอนอะไรอย่างนี้ พอได้กอเลียสเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ยาก
I learned that from
โอ้ยป้อมยิง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
I will deliver what I promised.
ถอย โจมตี
เดินเกมอะไรมันวะน่ะ
ถอย
เฮ้ย ไม่อยาก เชื่อจังนะ
Can't we all just get along?
โจมตีป้อมศัตรูเลย
รู้ทันได้ยังไงวะ พลาสติกไปหรือเปล่าวะ
I will deliver what I promised.
มีตากลางที่มันต้องไปแหละปามา โดนด้วย ไม่ธรรมดา ไหนๆแล้วก็มารวมกันตัวกันแล้ว เปิดไฟครับรออะไร รับแทนแล้ว รับกระสุนไอ้นั่นมาละ เฮ้ย ยืนกองกันอีก
Ally has been defeated.
ยืนกองกันโดนทุบหัวแบะเลย
Eat, sleep, repeat.
ว่าจะรับเวฟคีปซะหน่อย ถ้าปลามาผมจะว่าโปนะ โอเค ไม่ใช่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
วูคองเก่ง ซะด้วยรู้สูตรว่าทำยังไง เลยคีติดไปบ่อย
I will deliver what I promised.
ต้นเกมคีสำคัญมากของวูคอง และการที่มันทำอย่างนั้น ออกของอย่างนั้น ใช่ผมก็ออก แค่นี้ก็กลัวแล้ว
I miss those days when I didn't have to do a thing.
ไม่มีโอกาสได้ทำเลย
An enemy has been defeated.
เจ๋งขอโทษที่ด่าตอนต้นแล้วกัน ไม่ใช่ด่าดีว่า หรือด่าได้แหละจำได้
ถอย
เพิ่กดแทนตินะไม่ใช่อะไร เปิดตาเราเปิดได้อยู่แล้ว
ยังไม่พร้อม
แค่กดล้างก็พอ
I miss those days when I didn't have to do a thing.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Hush.
ตาย
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตายอย่างพระกาลี
Eat, sleep, repeat.
วงอะไรวะเนี่ยออเรียว
You have defeated an enemy.
ผมไม่ตียันวิสุดท้ายนะบอกเลย
skill ultimate
ถึงมันจะพลาดแต่ผมก็อยากให้เพื่อนได้มากกว่า
ยังไม่พร้อม
เลือดยังเต็มแต่ผมกลับไปตั้งหลักนะ
ยังไม่พร้อม
ตั้งหลักเฉยๆ
I miss those days
An ally has been defeated.
ไม่ควรจะกลับไปด้วย ซ้ำ
An enemy has been defeated.
ถอย
Hush, hush.
มันรู้นี่หว่าฮายามีพาสซีฟ
Eat, sleep, repeat. Come hither. I learned that from Ipet.
จะตีมันก็พอมันล่องหนอยู่ เพื่อนมันล่องหนอยู่จะตีมันทำไม
You have defeated an enemy.
รถเกาะแล้วเพื่อนฆ่าเลย
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
เอาดี สู้ไงอะตีกบนะ
Ultimate.
ไม่ใช่เล่นๆ
An enemy has been defeated.
นะกบรูนแข็งเนี่ย มันแข็งโป๊กเลยอ่ะ แค่มองก็แข็ง เอ้ย ไม่ใช่ไหม
ต้องการกำลังเสริม
Your team has destroyed a tower.
ถอย
เดินไปพร้อมเพื่อน
An ally has been defeated.
ช่วยขนาดนั้น แล้วยังยืนตีอีกเหรอ
Ultimate.
เดินหนีก็น่าจะ รอดแล้วแท้ๆถ้าสลิมปลาอะไรมาก็น่าจะช่วยทันอยู่
Your team has destroyed a tower.
แต่ยัง
Eat, sleep,
ยืนตีนั่นแหละก็เลยไม่ช่วย
repeat.
ช่วยดู
Onslaught. Double kill. An enemy has been defeated.
โจมตี
Just follow me.
แล้วไม่มีใครตีบ้านเหรอ มันปล่อยบ้านทิ้งไว้ทำไม
I will deliver what I promised.
Your team has destroyed a tower. Ultimate. Shut down.
ตายหมด
You have been defeated.
เราจะตายกันหมด โอกาสตีบ้านได้ตายตั้ง4ตัวไม่ตี ตีป้อมในมันก็จบแล้ว แล้วอยู่คนเดียวนะ แต่น้อยก็เชื่อว่าเขาหิวขนาดนั้น
Your team has destroyed a tower.
ไม่ถอยออกมา
ถอย
ยืนค้ำยังไงขนาดนั้นได้ไง ดีนะมันไม่ตันมาอีกรอบนึง หรือมัน แบบส่ง
Gotta do what you gotta do,
เพื่อนมาล้อมหลังอะไรอย่างนี้ มีเวเลสยืนค้ำมาคอยช่วยแวนอยู่
even when you're hungry.
แต่ยืนสูงไปอ่ะ ต้องวีล่าเราฟาร์มเยอะขนาดไหน
Down. An ally has been defeated.
โอ้ย ตายหมดเลย เล่นใจเย็นไม่ได้เหรอ เกมไม่ได้นำขนาดนั้น
ถอย
ต้องกันกลาง แล้วคีบเข้าแล้ว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว เลนมังกรระวังด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
I learned that from Ip Man.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
รวบไม่โดน
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Dominating.
ไอ้ชิ
Your tower has been destroyed.
เออโดนแทนละ อย่าออหน้าป้อมเราไปตี object กันเถอะ
The meaning of life? Breathe, eat, and sleep.
กบไม่ได้หนาขนาดนั้นนะ แค่ลิงมันดวงไม่ดีเฉย ตายเองว่ะ
You have been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
ไม่โดนลาดก็บุญหัวแล้ว ลิงมันก็ออกของคีชิ้นแรกนะ ทำไมดวงมันไม่ดีขนาดนั้น หรือว่าผมดวงดีวะ มันเลยขัดกัน รู้สึกไม่เจ็บไม่ขัด ก็เลือดเยอะใช้ได้กบ สวยครับ
An enemy has been defeated.
ต่อด้วยลอเลี้ยวเพราะ skill stun อยู่แล้ว นั่นไง ยืนนิ่งๆ เห็นไหม stun จริง ยังไม่ปรับ
Gotta do what you gotta do, even when you're hungry.
เลย
An enemy has been defeated.
ต่อไปก็
An ally has been defeated.
โอ้โหกว่าจะได้ของแต่ละชิ้น
Legendary!
จบเลยเถอะ
Eat, sleep, repeat.
Your team has destroyed a tower. Ultimate!
I learned that from
You have been defeated.
เออ ตีบ้าน ลืมหายใจกันที
Victory!
กบมันนอนแผลร้องแอ้เลยอะ นอนอ้าปากซะด้วย ไม่รู้มีใครโฟกัสไหม ไม่ เม็ดเขียว ก็ตามนั้น ทำให้เพื่อนเล่นง่ายก็พอละ